โลกใบนี้มีแต่คำว่าสำเร็จอยู่ตลอด ไม่แม้แต่ใครจะคิดอะไรมันก็เป็นจริงหมด ผมไม่อยากจะไว้อนาล็อกหรอกครับ แต่ว่าคลิปมันน่ากลัวขอแล้วกันนะ ซึ่งคลิปนี้กลัวมาก แต่ไม่อยากดูหรอกแต่ก็ขอดูแล้วกัน
ปะ ดูตัวเจ็กก่อน
มาเริ่มคลิป หลอน
แบบ ดู
เชี่ย
เชื่อ เสียงอะไรเนี่ยไม่อยากฟังเลย จำได้แบบมีคนเดินมาแล้วแบบมีจัมป์สแกร์
มาเริ่มคลิปแรกเลย หลอน
แบบเรื่องจริงเวลาเราอยู่คนเดียวแล้วแบบก็มีวิญญาณมาหลอกเราคือน่ากลัวแบบ อยู่คนเดียวแล้วมันจะไม่รอดอะไรขนาดนั้นนั่นแหละ
เชี่ย
เสียงอะไรเนี่ยไม่อยากฟังเลย คือ โคตรหนักอะตรงนี้